ข้อสอบนี้คือข้อสอบที่อัลลอฮ์นั้นทรงส่งมาไม่ใช่บังเอิญ เพื่อดูว่าเราจะตอบสนองอย่างไร เราจะอดทนไหม หรือเราจะไว้วางใจและมอบหมายต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า ไม่มีผู้รู้คนไหนบอกว่าเฮ้ยเราอยู่กันดุนยานี่อีกยาวไม่มีครับ เราเหมือนกับนักเดินทาง เราเหมือนกับนักเดินทางที่ได้หยุดพักใต้ต้นไม้แล้วก็จากไป ถ้าเรามัวแต่ยึดติดกับดุนยา ซึ่งเหมือนกับเรามองว่ามันคือที่อยู่ถาวรเนี่ยจะทำให้เราลืมเป้าหมายที่แท้จริง และการที่เราไม่ลืมเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยมันทำให้เราไม่ยึดติดกับโลกชั่วคราวแห่งนี้ บางท่านก็บอกว่าเหมือนกับสะพานที่มันผุพังแล้วคุณผู้ชม คงไม่มีใครที่อยากจะอยู่บนสะพานที่มันผุพังใกล้จะสูญสลายถูกไหมฮะ เรามีแต่จะรีบเดิน แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวไว้ว่าจงอยู่ในโลกดุนยา ดุจคนแปลกหน้าหรือผู้เดินทาง บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี ดังนั้นเนี่ยหะดีษเนี่ยชัดเจนให้ผู้ศรัทธาเนี่ยมีมุมมองต่อดุนยาในรูปแบบของการที่เราเนี่ยเป็นแค่ผู้เดินทางแค่นั้นเอง นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีอยู่ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าในอัลบากอเราะห์นี้เนี่ยพระองค์ได้ดำรัสว่าเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยความกลัว ความหิว การสูญเสียทรัพย์สิน ชีวิตและผลผลิต และจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทน ดังนั้นเวลาที่เราทุกข์เราอย่าคิดว่านี่คือการลงโทษ แต่นี่คือข้อสอบ นี่คือบททดสอบ บททดสอบอีหม่านในหัวใจของเรา การที่จะไปสวรรค์คงเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะได้ไปสวรรค์หมด แต่สำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบเท่านั้น ดังนั้นข้อสอบนี้คือข้อสอบที่อัลลอฮ์นั้นทรงส่งมาไม่ใช่บังเอิญ เพื่อดูว่าเราจะตอบสนองอย่างไร เราจะอดทนไหม หรือเราจะไว้วางใจและมอบหมายต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเราเป็นคนที่อยู่ในห้องสอบ เราต้องทำข้อสอบให้ผ่าน เราก็ไม่ต้องทำซ้ำอีก เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราผ่านบททดสอบในดุนยา โลกหน้าจะไม่มีการสอบซ้ำ แล้วก็ไม่มีการลงโทษด้วยนะฮะ